ใครเนี่ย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  กินอิ่ม ถ้ากินอิ่มแล้วก็ไม่ร้อง ถ้าไม่อิ่มอ่ะอ๋อ เมื่อวานเนี่ยหิวมาก เป็นไข้รอบนี้คุณครูเอายาวิตามินให้กินด้วย วันนี้ลงมาหิว ร้องทอดปลาแทบไม่ทัน <laughs> คุณพไทย สวัสดีค่ะคุณพไทย เก็บตัวมาอีกแล้ว ใช่ค่ะ ไม่มีคุณพไทยนะไหนมีแต่ชอปเปอร์นะคะ <laughs> เป็นแต่น้องชอปเปอร์ค่ะ อ๋อ ไหนคุณพไทยอ่ะ มาตอนไหนอ่ะ อืม นอนเนี่ย นอนเล่น มานอนเล่นก่อน เอ๊ะทำไมร้อนแท้ ทำไมรู้สึกว่ามันร้อนเดี๋ยวเปิดพัดลมก่อน ร้อนร้อนนะคะ อากาศอบอ้าวมากเลย โอ้ เอาเนี่ยไปวางหลังตู้เย็นไม่ใช่ บังพัดลม อืม นอนเล่นก่อนนะ จริงๆจะไปเอาข้าวให้น้องหมาแล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าลุกไปนะเขาก็จะร้องตามค่ะ หิวข้าวนอน อืม วันนี้เป็นยังไงบ้าง คุณลำพึง งานเบาๆลงบ้างหรือยัง ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะ อีกเดือนนึง ช่วงนี้งานเบาลงหรือยัง คุณครูข่อยซื้อหวยลาวสี่เก้าแหม ออกเก้าสี่ เอ้า <laughs> เจ้ากินข้าวบ่มีตับติ โอ้ยเนาะ เป็นหยังคือจั่งอันนั้นแท้ ดวงดวงนะคะนั่นดวงดี ดวงดี คนดวงดีขี่ดวงมาเลยนะเนี่ย <laughs> ขี่ดวงมาเลยนะนี่ ก็เรียกว่าขี่ดวงมาเกิดแท้ๆเนาะฝนตกแล้ว อ๋อไม่ไม่ตก พอดีได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ช่วงช่วงนี้จะมีเสียงซาซาอ่าเปิดพัดลมค่ะ พอดีคุณครูเปิดพัดลม ครับลูก อันนี้อันนี้ มาเนี่ย นี่ด้วยกัน ดูก่อนนั่งเล่นด้วยกันก่อนนะ นั่งเล่นด้วยกันก่อนนะ อ๋อ อะไรเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวจะโดนปาก อ๋อเดี๋ยวแม่เอานี้เอานี้เอาเอานี้ให้กิน เอาอันนี้ให้กินดีกว่าเอามา เอา เออ อ่ะ อันนี้ให้กินนะลูก กินขนมเรียวๆด้วย กระติ้ว ติ้ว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 เลยอ่ะ อืม อ่ะ <laughs> ให้กินขนาดนี้เลย เห็นไหมเห็นไหมคะ เออเอาจับเอา จับกินเองเลย จับกินเองเป็นไหมเนี่ย เออจับกินเอง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว